สบายดีสวัสดีเดอ้อพี่น้องทุกคนตอนหับเข้าสู่ซ่องกุ้งบ่าวลาววันนี้บ่ากุ้งไปสวรรค์ซื้อสีคาเฮือนหากระมาหอดบ้านหามงมาหาบเอาเครื่องน้ำฝนสีกนานาสีลายถังอยู่ สบ,สบายดีน,ะนี่สีของเฮา,าคนกับคือชิโต๊กเนาะพี่น,อนอ้องมืดมืดมืดทิพตจะได้สีเด็สีภายนอกเป็นนี่วะนี่มันสีภายนอกอันนี้ภายในสี เปลือกไข่สีเหลืองสี่ถังยังมีอีกหนาถังออหกถังโอ้หลายเนาะยังบม,ม,ม,มดอยู่บ่หกถังเจ็ดถัง ตกทำอเลยให้แต่ปะอคุงมาหอดบ้านก่อนคนตกนำทาาในกรสีลำบากโอ้ยังมีอยู่ได้ <laughs> ให้คนเอาลงมาเมดก่อนแล้วจังห้ามเขาไปไหวอยู่เือนเป <c oughs> ิดระวังระวัง <c oughs> นักปะ สองสดว่าแปดถังกูได้ หัวพ่นเอิ่นวมาซียังเฉพาะซีทาภายนอกนี่สามถังมันเีียนสองขางเนี่ยเอื่อนเท่ากันื่อว่ามันกะกว่างเติมนอ้องเหมือนสื่อมาไหวอันบ่พอก็ะชิญยากลบไปสื่อก็เลยสื่อมาบัดเดียวกันหนาชิพ่ออยู่เนาะเพราะว่าก็ได้ทาม ส่างคนไปแน่แล้ววะเกือนซำเฮานี่ใส่จากถังแต่เป็นอุปกรณ์ในการทาสีอันนี้เป็น,น,นอย่างเมลปักเสียบบ่โอ้ื่อไ่ได้กันไปเป็นทันกว่าคัานกว่างามเนาะขอบใจเลยขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆ ละพันันนอนี้สีของแท้นดะ้วยสี T O A สี T O A คะแนนสี O A ตัวนี้น่าจะสีห้อาพื้นตามทางที่สีห้องพื้นสีีธรรม,มาดาฮนะะทังละพันแต่ว่าเป็นเป็นสีของแท้นะบันนี้บันนี้ผสมน้ำได้ครับผสมผเรียบร้อยเลยมีแต่มาราคาเลยครับประกันเจ็ดปีโอ้ประกันเจ็ดปีได้ส่วนคนผสมให้เลย แต่ว่าการใช้งานมันกระดนก็นั่นแหละแต่ครักาประกันีิตอันนี้ะแต่ว่าเขาใส่บูมดหรือคันบูริกะไปคือกันไสอ๋อ่ยังดีเนาะภายในรอทางนอกสัอันนี้เป็นสีสีห้องพื้นสีขาวภายอนตัวนี้ตัวนี้ภาในตัวนี้สามเหมือนกั้มันกระ มือนากอนมือนากรจะคจ้องคนประยู่แหละอันนนนะบยู่เลยอยู่เพื่อนในอูยังบ่ม่าขล้ายเครื่องอยู่อยากสื่อเขาจีให้น้องนุ่นจะคข้องคนประยู่แล้วคนไปลินเลยเอาเป็นมือนาเด้อจากทีสื่อซอยมันมันก็สืออยู่ได้สื่อเังหวั่นเนาะสื่อสื่ออยู่สวน แน่เลยไปซื้ออีูผู้เลยมันก็มีสีลายให้เลือกเฉพาะนี้บ่หมื่นกว่าบาท่นกว่าบาทแม่ละนะตัวนี้ใคซื้อมาตัวได้เบาๆพอถือได้ไหมกันนักอยู่เ เบาทกันนักเดี๋ยวไปเอาไว้ไหนก่อนได้ยูได้ยูเอามาไว้ไหนก่อนหิวบ่ได้กระได้อยู่ทั้งนึงซอยอยู่ทั้งนึง ก็นักเติบอยู่ได้สีพู่นมา <laughs> นักอยู่ไล้มีข่าวดีเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเนาะแล้วคนนี้แล้วแมนแมนมาหนปกมัมีข่าวดีจะถ่ายคลิปจังสีมาบอกพี่นอ้อง มหาสอยเธงแม่ตอกราิตไปย่อขงรถมาถอสายแมาหิวนนีเจีกเ่า่นเอิดว่าซียังอันนี้บอกกูภายนอกนี่มีสื่อบ่มันมันมีมีแต่เบอร์เขาเขาบอกเบอร์ได้เรื่องเเบอรนั้นเบอนี้เลย ทีแรกเขาไปเบิ่งอยู่ในบ้านมันโบมีสีลายให้เลือกชีโอเอชีโอเอสีของไทยครับประกันขับประกันแขไแนะับประกันแขกแน่โอ้ขัดตรงทีเขาใส่บุหรี่เลยตัวใดยังยังพันแกะไปส่งได้เนาะไปส่งเอาเงินคืนได้แกมันกักยูอ่ะเช่นจัดการทางในกับจิตวิญญาเปลือกไข่เนาะสีเปลือกไข่ขับก็มีชื่อเต็มๆเลยปู้ว่าชื่อยังไงนะเออสีเปลือกไข่ละกัน นี่สีนนะสีส้มเหรอสีสม้มตาม,มแบบที่ที่ป้าเพิ่นส่งหูมาให้เบบนั้นแหละสามแบบเป๊ะเลยแต่จะหูว่าอันนี้น้ำมันสิตรงตามเลยรู้ว่าบรรเทาทาแล้วนะมันก็นตรงอยู่กัว่าเพราะว่าเบอร์นี้หนะนะนะูมันมันกะมอหน้าหัวบนมีเบอร์เนี่ยใส่ลายเส้นสีนะครับโอเคอันนี้ก็พันกว่าบาท มีของแถมอะไรตัวนี้คือยังนอแนนมีของแถมมีของแถมกระเป๋าเปลเสื้อแถมให้นะกระเป๋านี่โอ้พี่น้องกระเป๋าใครเอ็นยังรุ่นลิมิเต็ดป่ะีม่เอากลับเออลิมิเต็ดประมาณว่ามีมีจำกัดนะนะแม่อะไรมีจำกัดจะมาจำกัดอะไรไงเอาไว้ให้น้องนุ่นพายทีโอเอ c t o a สีคุณภาพอันดับหนึ่งในใจคนลาวงามเนาะเอาไว้เอวัยพยัยปันโปรโมทสีนอก,กันเนะาะหาโปรโมทช่านลุดลุดไปหลายพันเดืนอะรกันเ่ยเด๋ยวเก็บเงินนะบอกข่าวดีพี่นอกแล้วว่ายังยัง่าบอกผมกัน

ค่ะตั้งแต่เทียงเลยนานทอดแล่มาฝนตกไปลฝนตกแล้วรถไมก็ได้นนี่ก็จะวิ่งออกมาถ่ายในหันการ่มเติมแล้วสองสามชั่วโมงก็จะถ่ายนี่ฝนตกเลยจะจะพูดไปเวลาเวลาเขาบริเรทบริษทเวียกนะ แาะแดดขนาดบามร้สีเริ่มสีเห็ดบอเริ่มสีเห็ดกันเลยสาริีปุ๊บเกี่ยวกระป๋าเลยแต่กบเป็นยังของกระทาไปในไปม่อนเนาะแายในกับม <Blade> ันแดดกับยองภานนอกเนาะยงงข้มาบอกเขาดีพี่น้องอาจายมีงาอางาเรวเลยเจ้าก็เรียนกันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะปาหักหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆที ขอบคุัวบํคงชาวนีเนาะเพิ่นกรขอบคุณฝากนี่จะันฝกเพื่อนกได้ฝากเงินมาซอยกัเนื่น้อบํารุงเราจะมีว่าจะสิ้นสนทันไหมนาะข้อพิชานี้หลายเรื่องเลยนาะก็ได้ว่าที่อ้อาิจานี่ก็ว่าสิ้นสุดงานนาอเป็นอยู่หรือของตัวเองแล้วก็สังสาไปนาะกันเลยสูดดีบางเรื่างมาเสรมเงินเพื่มหรือจะซอยแต่ มาเป็นแต่เ <careers> ร <peut avenues> ื <brewer y> uh, like <mayonnaise> okay. uh, mm ่องเขานะมิจะตั้งเสาเนาะหลักการที่คั้นหักกที่เรียกว่ามิจะป้าเพิ่นเพิ่นกับฝากมาซอยนั่นนี่นนั่นจนแล้วจนได้ทั้งเคร่มืออะไรหลักการขอบคุณขอบคุณป้าหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆลายวันนี้ทำยังเชี่ยแล้วก็ดีใจดีใจหลายแต่พอดีได้ซีได้ยังมาหลักการไดเตรียมซีท่าซีทาซีได้หลักการซีเข้าบวัดตัว ลล้วะัเอประจานี่กับวายีคือเป็นเอามืออ้อยงามที่แล้วเนาะคือหนึ่งวายามอยู่เลยอยู่เลยแหละงานอกานกาแล้วแหละซ้ำแล้วซ้ำนะมันก็อยู่ได้แล้วเนาะกแติทีมีแต่คูโกโลกับคูโกโลกับอะโกรกับไปด้านไปด้านไปด้านก๋าไว้ที่หลังเนาะซ้ำแล้วแหละซ้ำยังกะเทือนรูเลยเกินเกินที่เราคิดไว้แล้วเกินคาดเกินฝันไว้แล้วต้องขอขอบคุณมาหลายๆขอบคุณหลายๆต่ก็ขอบคุณเนาะพี่น้อง อีกซีมุตโคุณทกคนที่คอยติดตามแล้วก็ฮับส้มเป็นกำลังใจให้ครอบครอวปะกุ้งมาตลอดแล้วก็ติดตามฮับส้มทางชมคลิปวาลาวิดีโอซีมาตลอดหลายๆเด้อที่บวกคำโฆษณาคุณละลายจ้าเอาว่าอยากเนาะสนับสนุนทางส้มคลิปวาราย่อยสวยช่วยเหลืออยากสวยสร้างบ้านอยากสวยขนาดนี้กันง่ายๆพี่เนาะเพียงแต่บวกคำโฆษณาเนาะบนคลิปให้จบกลังจากบวกคำโฆษณาครับบุญชิบุรุษสักนี้ก็เท่าเป็นผู้สนับสนุนทางส้มคลลปวาราย่องเนาะ ละลายขนมไอติมพวกบาร์บีิวใช่ไหแต่เริ่มเข็งเริ่มมากแมหมดตัวนี้เดี่สองปีก็กลัวแล้วไม่ใช่เขาสามปีเนาะเยี่ห้อฮิตุูมมาก็คือว่าเป็นอาชีพหลักเนาะยูทูบเป็นอาชีพหลักของของเฮ้าอะไรพี่น้องเป็นอาชีพหลักของครอบครัวอะไรเนาะอาชีพหลักๆเลยก็คือยูทูบอาชีพเสริมของก็คือขายเครื่อง นากะเพิ่มเติมท่าขึ้นให้นากระชีหาให้เห็นนั่นเห็นนี่เพิ่มเติมมามันก็ะชีได้เนาะอ๋อมันต่อเก่าพี่น้องเองโอ้ยลายใหญ่หางยาวพุ่งนะทีเป้าสีพี่น้องสีครับว่าทำแล้วอันนี้นี่ก็กระชีได้ขอลาไปก่อนพี่น้องเองขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องฟังไทยแล้วก็ขอบใจพี่น้องทางฟังลาวแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทางต่างประเทศเนาะที่คอยติดตามนะครับชมกันมาตลอดพี่น้องขอบคุณหะไรเคลียร์หน้าพอกันไหมพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี